มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทางการเปิดตัวโตโน่ แข้งใหม่ราชบุรี พร้อมเผยรายละเอียดสัญญาค่ะ มีข่าวลือออกมาต่อเนื่องว่าทีมสโมสรชื่อดังแห่งศึกไทยลีก1อย่างราชันมังกร ราชบุรี มิตรผล FC มีแผนเตรียมใส่ชื่อของนักร้องและก็นักแสดงชื่อดังโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ลงแข่งฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้านะคะ รวมทั้งศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกหรือ ACL ถ้วยใหญ่ ฟุตบอลสโมสรเอเชียค่ะ ล่าสุดนะคะได้แจ้งข่าวพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ โดยเปิดเผยว่ายินดีต้อนรับโตโน่สู่ครอบครัวราชันมังกรค่ะ สโมสรราชบุรีมิตรผล FC ทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการเปิดตัวโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์อย่างเป็นทางการนะคะ ด้วยการเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 6 เดือน พร้อมส่งชื่อลุยศึก ACL AFC Champions League โดยโตโน่จะสวมเสื้อหมายเลข 96 ให้กับราชบุรี พร้อมชื่อหลังเสื้อก็คือ ภาคินค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ